สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนทุกวันอังคารทางสวท.สงขลา FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
อยู่ด้วยกันต่อในช่วงเวลาของรายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนค่ะนำเรื่องราวของการยกเลิกโรคจิตโรคอารมณ์ผิดปกติออกจากโรคต้องห้ามในการเข้ารับราชการมาฝากค่ะคุณผู้ฟังล่าสุดที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 เห็นชอบปรับปรุงแก้ไขร่างกฎกพ.ว่าด้วยโรคปีพุทธศักราชจุดๆโดยยกเลิกข้อความการกำหนดให้โรคจิตหรือโรคอารมณ์ผิดปกติที่ปรากฏอาการเด่นชัดรุนแรงเรื้อรังและเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ออกจากโรคต้องห้ามในการเข้ารับราชการค่ะ สำหรับเหตุผลของการปรับปรุงกฎกพ.ฉบับเดิมนั้นต้องบอกว่าที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการเสนอแนะต่อสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือว่าสำนักงานกพ.เกี่ยวกับการกำหนดโรคอันเป็นลักษณะต้องห้ามในการเข้ารับราชการค่ะ โดยมีการเพิ่มโรคจิตและก็โรคอารมณ์ผิดปกติที่ปรากฏอาการเด่นชัดรุนแรงหรือเรื้อรังและก็เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ไว้เป็นการเฉพาะ อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าบุคคลที่ป่วยด้วยโรคเหล่านี้เนี่ยไม่มีความสามารถในการทำงานใดๆและอาจจะเสี่ยงต่อการเลือกปฏิบัติในการจ้างงานค่ะผู้ฟังดังนั้นเพื่อกำหนดโรคอันมีลักษณะต้องห้ามในการเข้ารับราชการให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนและก็หลักการไม่เลือกปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญครม.จึงมีมติอนุมัติร่างกฎกพ.ฉบับนี้ค่ะส่วนโรคอื่นๆเนี่ยยังคงกำหนดให้เป็นลักษณะต้องห้ามตามเดิมมีอะไรบ้างหลักๆมี4โรคค่ะคุณผู้ฟังโรคแรกก็คือโรคเท้าช้างในระยะที่ปรากฏอาการเป็นที่รังเกียจแก่สังคมโรคที่2คือโรคติดยาเสพติดให้โทษโรคที่3คือโรคพิษสุราเรื้อรังและโรคสุดท้ายโรคที่4ค่ะโรคติดต่อร้ายแรงหรือโรคเรื้อรังที่ปรากฏอาการเด่นชัดหรือรุนแรงและเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่นั่นเองค่ะคุณผู้ฟังนำเรื่องราวนี้มาฝากกันในช่วงแรกของรายการประเทศไทยก้าวหน้าในวันนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังช่วงหน้ามาพูดถึงเรื่องของโรคจิตกันบ้างโรคจิตนั้นคืออะไรเกิดขึ้นได้อย่างไรมีกี่ประเภทเป็นแบบไหนยังไงกันบ้างเดี๋ยวนำรายละเอียดมาฝากกันในช่วงหน้าค่ะ